Hi, say hi to everyone. Welcome to Learn English by Teacher A. Today is Tuesday, the eleventh of January twenty twenty-one. สวัสดีนะคะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับ Teacher A เช่นเคยนะคะ เราจะมาเรียนภาษาอังกฤษกันนะคะ Today we are going to talking about taste of food เกี่ยวกับเรื่องรสชาติของอาหารนะคะ How are you doing? เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย โอเค let's go to learn.
โอเค วันนี้นะคะมาแล้วนะคะ เรื่อง taste of food รสชาติอาหารนะคะ ไปเรียนกันเลย อันแรกนะคะ taste of food วันนี้นะคะเรียนแล้วจะได้อะไรนะคะนักเรียนคะ อย่างแรกเลยนักเรียนก็จะสามารถออกเสียงคำศัพท์เกี่ยวกับรสชาติอาหาร แล้วก็สามารถบอกความหมายได้นะคะ แล้วก็สามารถพูดถามตอบเรื่องรสชาติของอาหารได้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาเรียนคำศัพท์ที่สำคัญของวันนี้กันก่อนเลยนะคะ ก็คือเรื่อง taste คือรสชาตินั่นเองนะคะ วันนี้ Teacher A ก็เลือกมาทั้งหมดนะคะ four words มี สี่ คำด้วยกันนะคะ คำแรกนะคะ sweet sweet แปลว่าหวานนะคะ คำที่สองค่ะ salty salty แปลว่าเค็มนะคะ ต่อไปค่ะ sour sour แปลว่าเปรี้ยวนะคะ แล้วก็ spicy spicy แปลว่าเผ็ดนั่นเองนะคะ อ่ะโอเคค่ะ คำศัพท์คำแรกที่เราจะเรียนค่ะ อ่านว่า taste taste T A S T E taste แปลว่ารสชาตินะคะ อันนี้เป็นคำหลักของเราเลยนะคะ คำแรกค่ะ sweet sweet รสชาติที่มีนะคะ ดูจากอาหารก็น่าจะรู้ว่าอันนี้รสชาติอะไรเอ่ย รสชาติหวานนั่นเองนะคะ หวานภาษาอังกฤษอ่านว่า sweet S W E E T S W E E T sweet แปลว่าหวานนะคะ อย่านั่งฟัง teacher อย่างเดียวนะคะ พูดตามออกเสียงตามกันด้วยนะคะ อ่า ดูอันนี้นะคะ sour sour เหมือนเราพูดคำว่า sour แต่ว่าออกเสียงเออเบาๆนะคะ sour แปลว่าเปรี้ยวนะคะ S O U R sour แปลว่าเปรี้ยวนั่นเองนะคะ รสชาติเปรี้ยว ต่อไปค่ะ salty salty S A L T Y salty แปลว่าเค็มนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้ค่ะ spicy spicy S P I C Y spicy แปลว่า อ้อย เป็นไงคะ เผ็ดนะคะ อ่ะคำศัพท์ต่อไปนะคะ lemon lemon ไม่ใช่เลมอนนะคะ ไม่อ่านว่าเลมอนนะคะ แต่เราจะอ่านว่า lemon L E M O N lemon แปลว่า แปลว่าอะไรคะนักเรียนคะ แปลว่ามะนาวนั่นเองนะคะ แต่เป็นมะนาวที่ลูกสีเหลืองๆนะคะ ลูกใหญ่ๆนะคะ แต่ถ้าอีกหนึ่งอย่างนะคะ เราจะเรียกว่า lime L I M E lime แปลว่ามะนาวเหมือนกัน แต่ว่าเป็นมะนาวลูกสีเขียวนะคะ แต่ทั้งคู่มีรสชาติเปรี้ยวเหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะ fish sauce fish sauce แปลว่าน้ำปลานะคะ F I S H S A U C E fish sauce แปลว่าน้ำปลานะคะ น้ำปลาเด็กๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะคะว่ามีรสชาติเค็มนะคะ คือ salty นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ salt salt S A L T salt แปลว่าเกลือนะคะ เพราะฉะนั้นรสชาติของมันก็คือ salty เค็มนะคะ ต่อไปค่ะ curry curry C U R R Y O C U R R Y curry อันนี้เรียนไปแล้วนะคะ แปลว่าแกงนั่นเอง แกงก็น่าจะมีรสชาติที่ spicy spicy เผ็ดนะคะ ต่อไปค่ะคำนี้ที่ที่ Teacher A บอกว่าอย่าอ่านออกเสียงว่า milk แต่ออกเสียงว่า milk milk M I L K milk นมนะคะ นมจริงๆก็มีหลายรสชาติ แต่ถ้าเอาเข้าจริงๆ แล้วก็จะมีรสชาติออกไปทางค่อนข้างหวานนะคะ นักเรียนคะ อันนี้นะคะมีประโยชน์มากๆนะคะนักเรียน อ่านว่า banana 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 B A N A N A B A N A N A banana แปลว่ากล้วยนะคะ ไม่อ่านว่า banana นะคะ banana กล้วยนะคะ หวานเช่นกัน อันนี้รสชาติ sweet ต่อไปค่ะ papaya papaya P A P A Y A papaya แปลว่ามะละกอนะคะนักเรียน อันนี้ถ้าสุกก็จะมีรสชาติที่ sweet หวานนะคะ ต่อไปค่ะ orange orange ไม่อ่านว่า orange นะคะ แต่อ่านว่า orange O R A N G E orange แปลว่าส้มนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้เด็กๆน่าจะชอบกันมากเลยทีเดียว ภาษาอังกฤษอ่านว่า candy candy C A N D Y candy ลูกอมหรือลูกกวาดนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ cake cake C A K E cake แปลว่าขนมเค้กนั่นเองนะคะ มีรสชาติ sweet หวานนะคะ วันนี้นะคะ ประโยคอันนี้นะคะสำคัญมากๆเลยนะคะเด็กๆค่ะ เพราะว่าประโยคตรงนี้นะคะ ที่เด็กๆจะต้องนำไปทำแบบฝึกหัดวันนี้นะคะ ประโยคนี้นะคะ ถ้าเราจะบอกว่ารสชาติของ lemon lemon ก็คืออันนี้นะคะ รสชาติของ lemon ก็คือมะนาวนะคะ มันมีรสชาติเป็นเช่นไรนะคะ รสชาติของมันก็คือ sour sour เปรี้ยวนั่นเอง เราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า the lemon tastes sour รสชาติของมะนาวมีรสชาติเปรี้ยวนะคะ หรือมะนาวมีรสชาติเปรี้ยวนะคะ ทุกข้อนะคะเราจะเราจะเปลี่ยนแค่ตรงสีแดงตรงนี้นะคะ เปลี่ยนเป็นชื่อสิ่งของอื่น แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นรสชาติอื่นๆนะคะ แต่อันนี้เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนเราสามารถใช้เหมือนเดิมได้ทุกอันเลยค่ะ The ตามด้วยสิ่งที่เราจะเปลี่ยนตรงนี้อาจจะเป็น lemon milk ว่ารสชาติแต่ละอย่างเป็นยังไง แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้นะคะ เป็นอะไรบ้างเอ่ย ไม่ว่าจะเป็น sweet อะไรอีกคะ spicy ได้หลาย ๆ อย่างเลยนะคะ มาดูตัวอย่างกันต่อไปเลยดีกว่านะคะ อ่ะมาดูนะคะ The candy is sweet แต่ว่าอันนี้เด็กๆสังเกตไหมคะว่าเมื่อกี้นะคะ ตรงนี้เป็นคำว่า taste taste แปลว่ารสชาติ แต่เราจะเปลี่ยนจากคำว่า taste เป็นคำว่า is ก็ได้นะคะ ความหมายก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะ The candy is sweet อันนี้ง่ายกว่าด้วยนะคะ แปลว่าอะไรเอ่ย candy ลูกอมนะคะ sweet มีรสชาติหวานนะคะ ต่อไปค่ะ The fish sauce is salty. The fish sauce is salty. คำศัพท์คำนี้ fish sauce แปลว่าน้ำปลานะคะ รสชาติเป็นยังไงคะ salty เค็มนะคะ น้ำปลามีรสชาติเค็มนะคะนักเรียน ต่อไปค่ะ The curry is spicy จำได้ไหมเอ่ยว่า spicy แปลว่าอะไรเอ่ย spicy เผ็ดนะคะ เพราะฉะนั้น curry แกงนะคะ มีรสชาติเผ็ดนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นประโยคนะคะ ถามตอบนะคะนักเรียน ถ้าเราอยากจะรู้รสชาติของผลไม้หรือสิ่งของใดชนิดหนึ่งว่ามันรสชาติเป็นเช่นไร เราจะใช้คำถามว่า How does the lemon taste? ตรงนี้นะคะที่เป็นสีแดงๆ หรือที่ Teacher A ขีดเส้นใต้ตรงนี้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนคำศัพท์เป็นคำอื่นๆได้นะคะ เช่นเราอยากรู้รสชาติของอะไร เราก็จะเปลี่ยนไปตามคำศัพท์อันนั้นนะคะ ส่วนตรงสีอื่นที่ไม่ใช่สีแดงคือสีน้ำเงินนะคะ เราไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ How does the lemon taste? ถามว่ารสชาติของเลมอนเป็นอย่างไรนะคะ เวลาตอบนะคะ ตอบเป็นไงเอ่ย It tastes sour. It tastes sour. มันรสชาติเปรี้ยวนะคะ อันนี้เราก็จะเปลี่ยนตรงนี้ได้เหมือนกันตามบริบทว่ารสชาติที่เราถามนั้นเป็นเช่นไรนะคะ ซึ่งเราเรียนกันมาทั้งหมดมีสี่รสชาตินะคะยังจำได้นะคะ ส่วนด้านหน้าไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นนะคะ ไปดูตัวอย่างต่อไปเลยค่ะ โอเค How does the curry taste? อยากรู้ว่ารสชาติแกงนะคะ มีรสชาติอย่างไรค่ะ ตอบเหมือนเดิมเลย It tastes แล้วก็เปลี่ยนว่า spicy มันมีรสชาติเผ็ดนะคะ ต่อไปนะคะ How does the banana taste? How does the banana taste? แปลว่ารสชาติของกล้วยนะคะ มีรสชาติอย่างไรนะคะ ต้องเป็นกล้วยสุกนะคะ ไม่ใช่กล้วยดิบนะคะนักเรียน It tastes sweet มันก็จะมีรสชาติหวานนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ How does the salt taste? How does the salt taste? รสชาติของเกลือค่ะ เป็นอย่างไรคะ It tastes salty. มันก็จะมีรสชาติเค็มนะคะ โอเค ก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดมาทบทวนสี่รสชาติกัน แล้วก็จำกันให้แม่นๆนะคะ คำแรกเลยนะคะ sweet sweet S W E E T or S W E E T sweet แปลว่าหวานนะคะ ต่อไป salty salty S A L T Y salty แปลว่าเค็มนะคะ ต่อไปค่ะ sour sour S O U R sour แปลว่าเปรี้ยวนะคะ ต่อไปค่ะ spicy spicy S P I C Y spicy แปลว่าเผ็ดนะคะ ส่วนคำว่ารสชาติภาษาอังกฤษว่า taste แปลว่ารสชาตินะคะ โอเคนะคะ โอเค ขั้นตอนในการทำกิจกรรมหรือใบงานวันนี้นะคะ นักเรียนจะต้องอ่านคำศัพท์ แล้วก็นำคำศัพท์เติมลงในประโยคให้ถูกต้องนะคะ โอเค วันนี้ Teacher A ก็มีใบงานให้เด็กๆ ทั้งหมด สอง ใบงานนะคะ อันที่หนึ่งนะคะ ใบงานนี้นะคะ ก็จะให้เด็กๆนะคะ เลือกนะคะ เกี่ยวกับรสชาติอาหารนะคะ ที่มีอยู่ตรงนี้นะคะ เอามานำมาใส่ด้านหลังตรงนี้นะคะ แต่ละจุดนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะคือคำศัพท์ที่เด็กๆต้องเอามาใส่ในช่องว่างตรงนี้นะคะ Teacher A คิดว่าเด็กๆทุกคนน่าจะทำกันได้นะคะ มาดูอีกแบบฝึกหัดหนึ่งนะคะ อันนี้นะคะเป็นแบบฝึกหัดการถามตอบนั่นเองนะคะ เมื่อกี้ที่ Teacher A ได้บอกไว้ ก็ขอให้ทุกคนนะคะทำแบบฝึกหัดกันอย่างมีความสุขนะคะ ถ้าเด็กๆทำไม่ได้นะคะ ให้ย้อนคลิปกลับไปที่ Teacher A สอนแล้วก็เปิดดูอีกครั้งนะคะ แล้วจะเข้าใจมากขึ้นนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ โอเค see you next time บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะคะ